สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะแม่ๆกับสวนเกตนรินทร์บอนสีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สามสิบสามนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มีบอนสีมาแบ่งกันนะคะแม่ๆค่าจะส่งนะคะ ค่าจะส่งเหมือนเดิมเลย มีทั้งแบบโอนเงินและแบบปลายทางนะคะ แบบปลายทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ แบบโอนเงินเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม หรือแอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม นะคะ โทรหรือทักไลน์ได้นะคะ แม่ๆอยากได้ต้นไหน ไม่มีไลน์ทักไลน์ไม่เป็น โทรเข้ามาค่ะ แล้วบอกชื่อต้นนั้นต้นนี้ราคาเท่าไหร่ แจ้งชื่อที่อยู่กับหนูได้เลย เดี๋ยวหนูจัดส่งให้นะคะ หนูจัดส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ แพ็คให้อย่างดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แม่ ช่วงนี้ห่างหายกันไปนาน นานๆจะมาทำคลิป เพราะว่าบอนสีกำลังเริ่มโต กำลังเริ่ม เริ่มฟื้นกับความร้อนนะคะ แม่ๆ เร่งทำไม้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยว อ่า ต่อไปนี้นะคะ จะมีไม้มาแบ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่ทำจำนวนเยอะมากเลยค่ะ ถ้าช่วงฝนลงดีๆแล้ว หนูต้องมี มีไม้มาแบ่งแม่ๆเยอะขึ้นนะคะ เพราะทำจำนวนไว้เยอะหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ฝากแม่ๆพ่อๆกดติดตามด้วยนะคะ มีลูกค้าแซวบอกว่าหนูพูดแต่แม่ๆพ่อๆบ้างนะ พ่อๆก็อยากได้ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราไปแบ่งกันเลยนะคะ แม่ๆมีต้นอะไรบ้าง อ่า ช่วงนี้ไม้เหลืองมาแรงนะคะแม่ ในกลุ่มเล่นไม้เหลืองมากระแสมาแรงมากเลย บางต้นหนูส่งแม่ค้าใบเดียวคือออกหมดแล้วอะ อ่า เดี๋ยวไม้เหลืองหนูก็จะมีพรพุทธะ พรพุทธะอยู่ในกระถาง อันนี้กระถางห้านิ้วนะคะแม่ เขาจะเป็นไม้ฟอร์มแบบไม่สูงนะคะ แม่สังเกตนะจะฟอร์มเตี้ยๆ สอง สี่ หก แปด อันนี้ก็แปดใบนะคะ พรพุทธะนะคะ ไม้หน้าเหลือง กระแสดีมากค่ะแม่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ มีสองต้นนะคะ มีสองต้นเท่านั้นนะคะแม่ พรพุทธะนะคะ มีสองต้นเท่านั้นนะคะ ไม้หน้าเหลืองนะคะแม่ นี่เลย ต้นที่หนึ่ง อ่า พรพุทธะ แล้วก็ต้นที่สอง นี่เลยค่ะ สวยมากนะคะ ไม้หน้าเหลืองกำลังเป็นกระแสนะตอนนี้นะคะ กระถางละร้อยห้าสิบบาทอ่ามีมีสองต้นนะคะ ต่อไป แบ่งมังช่อฟ้าค่ะแม่แม่กระถางละ แปดสิบบาทค่ะ มังช่อฟ้าแปดสิบบาทนะคะ สวยเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแม่กระถางละแปดสิบบาทมีสามต้นนะคะ แม่หน้าแจ่มมากนะคะ เป็นไม้หน้าส้มนะคะ แม่มังช่อฟ้านะคะ ให้แปดสิบบาทค่ะ ต่อไปต้นนี้เลย เป็นไม้ของสวนหนูเองตัวใหม่ที่แบ่งออกน่าจะประมาณสิบกว่าต้นแล้วนะคะแม่แม่ทำไม่ทันเลยตัวนี้ลูกค้าก็ตอบรับดีนะคะแฟนต้าน้ำแดง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะแม่ก้านเขียวใบแดงนะคะแม่เป็นใบกลมโตขึ้นเป็นไม้ที่ใบใหญ่มากเชื่อไหมว่าช่วงร้อนน่ะ ต้นอื่นเขายุบหมดเลยต้นนี้ไม่ยุบ ไม่ยุบเลยค่ะแม่ใบเจิดจ้าอยู่ในตู้เลยนะแม่นะแฟนต้าน้ำแดงค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากค่ะ แฟนต้าน้ำแดงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดสีมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยแม่โตขึ้นสวยมากๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสองต้นนี้ก่อนนะคะแม่ ต่อไป มีมนต์สวรรค์อยู่หนึ่งต้นนะคะ มีมนต์สวรรค์อยู่หนึ่งต้นนะคะใครรับหกสิบบาทนะคะฟอร์มสวยๆเลยเอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ มนต์สวรรค์ค่ะ แล้วก็มีไม้ใบหอกอยู่หนึ่งต้นนะคะเป็นไม้ใบหอกด่างนะคะแม่ใครรับเอาไปห้าสิบบาทค่ะใบหอกด่างนะคะ แล้วก็มาทางด้านไม้เหลืองกันบ้างเหลืองสุรีฉานค่ะแม่แม่ เหลืองสุรีฉานเจ็ดสิบบาทนะคะ ใครยังไม่มีไม้เหลืองต้องเก็บแล้วตอนนี้กระแสไม้เหลืองมาแรงไม่ไหวค่ะแม่แรงมากค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะเหลืองสุรีฉานมีสี่ต้นค่ะแม่สวยค่ะฟอร์มสวยนะคะ เหลืองแบบแจ่มมากค่ะแม่ นี่เลยค่ะมีสี่ต้นนะคะ เหลืองสุรีฉานกระถางละเจ็ดสิบบาทมีสี่ต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้ มณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยมากเขาเรียกว่าหน้าส้มเลยค่ะแม่นี่ส้มชมพูนะคะใบใหม่คือจึ้งมากค่ะแม่กระถางเนี้ยเลี้ยงนานแล้วนะยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่น่าจะเป็นหัวแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าหัวเล็กหัวใหญ่นะคะกระถางนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะมณีล้อมเพชรค่ะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ถ้าเป็นแม่พันธุ์ต้องเลือกไม้หน้าสวยๆเป็นแม่พันธุ์นะคะแม่ ใบนี้อาจจะมีตำหนิหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะระบบรากดีค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะมณีล้อมเพชรแผงสวยมากค่ะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะแม่อย่างสวยค่ะ ต่อไป สาวนครชัยศรีตอนนี้เขาก็ฮอตนะฮอตสำหรับส่งออกต่างประเทศเนาะ เห็นเขาหากันเยอะเลยสาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะแม่นี่เลยดูขนาดต้นต้นจะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ไม่เบบีแบบติดกระถางนะแม่เอาไปเปลี่ยนใส่กระถางแปดกระถางหกได้เลย สาวนครชัยศรีมีสามต้นค่ะแม่ กระถางละเจ็ดสิบบาท ตอนนี้เขาก็ตามหากันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแม่ แล้วแต่แม่จะเลือกหน้าไหนนะนี่เลยมีสามต้นนะคะสาวนครชัยศรีเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อไปต้นนี้ปัทมราช ปัทมราช ขอเจ็ดสิบบาทค่ะแม่ปัทมราชขอเจ็ดสิบบาทไม้ตัวนี้มีจำนวนน้อยในตลาดโตขึ้นสวยนะคะแม่ตรงตรงนี้จะดำดำเข้มๆข้างนอกจะแดงเหมือนป้ายดำป้ายแดงอย่างเงี้ยค่ะแม่ จะเป็นไม้แบบนี้นะ มีสองกระถาง ขอกระถางละเจ็ดสิบบาทปัทมราชค่ะ ต่อไปต้องต้นนี้เลยจึงสวยไม่ไหวนะคะแม่ ซับพูนผลสวยมากค่ะแม่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้อย่างดีเลยนะคะหน้าไม้สวยมากนะคะ แปดสิบบาทค่ะซับพูนผลอย่างสวย อยู่ในกระถางสี่ก็จริงนะคะแม่แต่ไม้เขาโต แต่ไม้โตแล้วแม่ต้องเอาไปขึ้นกระถางใหญ่นะคะ นี่เลยแปดสิบบาทค่ะ มีหนึ่งต้น สองต้นค่ะแม่นี่เลยค่ะแปดสิบบาทมีสองต้นสวยเหมือนกันค่ะแม่ นี่เลยซับพูนผลสวยมาก ป้ายสวยสีแจ่มกระถางละแปดสิบบาทมีสองต้นค่ะเอาไปทำแม่พันธุ์ได้สวยๆเลยนะคะ ต่อไปต้นนี้คุณหญิงมีเปิดป้ายมาแบบนี้ นิดหน่อยนะคะ คุณหญิงเลี้ยงนานแล้วนะไม่น่าจะแอบมีหัวแล้วนะคะแม่ต้นเนี้ยไม่แน่ใจนะคะ คุณหญิง ต้นนี้ค่ะ น่าจะเป็นไม้แก่แล้วขอห้าสิบบาทนะคะคุณหญิงค่ะมีติดป้ายติดเปิดมาแบบนี้ด้วยนะคะคุณหญิงห้าสิบบาทมีต้นเดียว มีต้นเดียวนะคะ แล้วก็เพชรสุริยเทพ มีหนึ่งต้นด่างครบเลยนะคะแม่อันนี้เขาจะด่างออกเหลืองนะคะด่างขาวด่างด่างขาวด่างเหลืองนะคะขอแปดสิบบาทค่ะเพชรสุริยเทพนะคะ ไม้ต้นนี้นะคะขอแปดสิบบาทค่ะ โตขึ้นสวยมากเมื่อก่อนราคาแรงต้นนี้ ไม่ค่อยมีใครทำนะต้นนี้เพชรสุริยเทพค่ะแม่ ขอแปดสิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะ ต่อไปวันเสาร์ วันเสาร์ เป็นไม้สวยนะคะแม่วันเสาร์ ขอราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะแม่วันเสาร์สวยมาก มีสองต้นเท่านั้นนะคะ เป็นไม้ใบกลมแล้วโตขึ้นเขาจะออกม่วงเลยนะคะแม่ วันเสาร์เจ็ดสิบบาท มีสองต้นวันเสาร์เจ็ดสิบบาทเป็นไม้ที่สวยมาก ใบกลมนะคะแม่ ต่อไป มาทางด้านนี้กันบ้าง วิษณุกรรมประสิทธิ์ อ่ะวิษณุเดี๋ยวที่หลัง ขอดารานพรัตน์ก่อน ดารานพรัตน์นะคะ มีต้นใหญ่อยู่หนึ่งต้น นอกนั้นก็จะมีไซส์นี้นะคะ นี่นะคะ อ่ะต้นนี้นะคะดารานพรัตน์สวยมากค่ะแม่ ขอหนึ่งร้อยบาทอันนี้ไปใส่กระถางใหญ่ได้เลยนะโตเลยแม่หนึ่งร้อยบาทนะคะดารานพรัตน์ป้ายสวยๆ ต้นโตเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ไซส์นี้หนูขอแปดสิบบาทนะคะดารานพรัตน์หน้าสวยมากค่ะแม่ ไซส์กำลังพุ่งเลยนะคะ ขอแปดสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยกำลังพุ่งเลยนะคะแม่ ให้ดูขนาดต้นนะคะดารานพรัตน์ค่ะ ต่อไป วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะแม่นี่ ต้นนี้สองต้นนี้หนูจะบอกก่อนเลยว่าคือจอมจอมคืออะไร จอมเนี่ยจริงๆเขาคือไม้ใหญ่ต้นแก่แล้วที่มีหัวตอนนั้นหนูเอาหัวไปผ่าแล้วหนูเอามาเอาจอมมาปลูกไว้จอมคือมีเนื้อหัวติดนะถึงหนูจะตัดออกไปแล้วมี หัวติดมีเขี้ยวติดก็เลยเอามาปลูกไว้ ใบแก่ทิ้งไปแล้วอันนี้คือใบใหม่ขึ้นมาเลยแม่ใบใหม่ขึ้นมาสองใบเลย เขาทิ้งใบแก่ไปหมดละ อันนี้คือใบใหม่แต่เขาก็เหมือนว่า ขึ้นมาจากจอมต้นที่ แก่งแล้วค่ะแม่ ใบอย่างใหญ่เลยแม่ดู จอมหนูขอแปดสิบบาทนะคะชื่อวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะ ใหญ่ ปลายใบจะแตกเป็นสองแฉกนะคะจอมมีสองต้นให้แม่เลือก อขอเจ็ดสิบบาทพอค่ะแม่ จอม เจ็ดสิบบาท จอมมาเป็นไม้แก่งไม้แก่ เจ็ดสิบบาทมีสองต้นนะคะมีสองต้นต่อไปอันนี้ไม้ผ่า ไซส์กำลังสวยแม่ กระถางละหกสิบบาท นะคะให้ดูค่ะวิษณุกรรมประสิทธิ์ อันนี้กระถางละหกสิบบาทค่ะ โตขึ้นสวยมากนะคะแม่ ถ้าสนใจทักมาได้เลยนะคะสวยค่ะวิษณุกรรมประสิทธิ์อันนี้ไซส์กระถางละหกสิบบาทนะคะ ต่อไป เดี๋ยวหนูพาไปดูแม่พันธุ์แป๊บหนึ่งวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะแม่ ก็เริ่มจะยุบแล้ว อันนี้เริ่มลงหัวนะคะ เริ่มจะยุบแล้ว ตอนแรกสวยงาม นี่แม่ดูนะ เขาจะสวยแบบนี้เลยนะ วิษณุกรรมประสิทธิ์อยากให้เก็บค่ะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ นี่เลย ถ้าเป็นแบบหัว มีราคาหัวละหนึ่งร้อยบาท ถ้าหัวใหญ่หัวละร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบ่งค่ะแม่ วิษณุนะคะ จะสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ ดูต้นนี้อวบมากค่ะแม่ดูนะ นี่เลยค่ะ จะแตกอย่างนี้ค่ะนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หนูมาไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามีไม้สวยๆมาแบ่งแม่ๆอีกนะคะ ใครชอบต้นไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะแม่ๆ หนูจะส่งให้วันพฤหัสนะคะแม่ ขอบคุณทุกๆบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะแม่ๆ สวัสดีค่ะ